สวัสดีครับ ลาลาพ่อเพ็ญครับ มื้อวานนะครับ ได้ทราบข่าวว่าเขาจะตัดต้นกุงนะครับ ตรงสามแยกนะครับผม สามแยกใจกลางอำเภอปทุมราชวงศา หรือบ้านนาหว้าของเฮานะครับ เห็นเขาตัดละใจหายครับผมนะครับ พอดีได้เห็นคลิปจากไพศาลการค้าเพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งนะครับผม ก็ใจหายครับ คิดฮอดครับผม ต้นกุงต้นนี้นั่นอายุนี่บ่ต่ำกว่า 30 ปีครับผม มีตำนานมากมายนะครับผม ถึงเวลาแล้วครับที่ต้องปิดตำนานนะครับ ต้นกุงต้นนี้นะครับผม กลางสามแยกนะครับผม ก็จั่งใดก็คิดฮอดมันคือเก่าครับ
ยังไงที่คนชอบใจ ความร่ำรวย ความยากจน ยังไงที่คนชอบกัน
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ ต้นน้ำลำธาร
ไหลมาจากป่าสู่เมือง จากเขาทะมึง หล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอน
ยามนี้เราจึงมาร้องเพลง ร่วมร้องบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความศิวิไลซ์ เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธาร มีนกกาหากินบินว่อน เนื้อแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากิน
สัตว์ก็หากิน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
ต้นไม้งาม
คนก็งดงาม
งามน้ำใจไหลเป็นสายธาร ทุกชีวิตทุกฝ่ายเบิกบาน มีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า